ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ผู้ที่ติดตามดูช่อง Popklin นะคะ วันนี้ Popklin นะคะนำเสนอนะคะ skywalk วัดเขาตะแบงนะคะแต่นี่ไม่ใช่ skywalk ที่เปิดใหม่นะคะ นี่เป็น skywalk ร้านอาหารนะคะ ก็เป็นกระจกเหมือนกันนะคะ ก็สูงเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะสูงไม่เท่าสะพาน skywalk นะคะ แต่นี้เป็น skywalk ร้านอาหารนะคะ เพราะว่า skywalk สะพานนะคะ เราเข้าไม่ติดเลยนะคะ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยไม่อยากไปต่อคิวนะคะ เราเลยเดินเลี่ยงออกมานะคะ เราก็เลยมา skywalk ร้านอาหารแทนนะคะ ก็อันนี้ชิมลางไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปวันหลังนะคะ skywalk สะพานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวันหลัง ก็อันนี้ก็สวยดีนะคะ ก็เป็นวิวภูเขานะคะ ก็ธรรมชาติสวยงามนะคะ ข้างล่างก็มีดอกไม้สีเหลืองเหมือนกันนะคะ ดอกไม้สีเหลืองเยอะมากนะคะ เขาเรียกว่าดอกทองอุไรนะคะ ช่วงนี้บานสะพรั่งสวยงามมากเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนี่นะคะ ข้างหลังเราเนี่ยนะคะ ดอกทองอุไรนะคะ สีเหลืองบานสะพรั่งเลย ก็ skywalk แค่นี้นะคะ ก็เสียวแล้วนะคะ ไม่ต้องสูงแบบสะพานกระจกตรงนั้นนะคะ นี่ก็เสียวพอควรนะคะสำหรับ skywalk ตรงร้านอาหารนี้นะคะ ต้องถ่ายเป็นท่านั่งนะคะ ถึงจะเห็นเป็นกระจกนะคะ เป็นระเบียงกระจกตรงร้านอาหารนะคะ นี่ถ้านั่งนะคะ ถึงจะเห็นว่าเป็นกระจกนะคะ อันนี้รูปที่เราแคปมานะคะ ก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ รูปที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ สตอรี่ Popklin